กระทู้ถามแรกของ <coughs> ท่านณัฐวุฒินะครับ ถามเรื่อง ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ ท่าน ณัฐวุฒิขอเชิญเลยครับ กระทู้ถามสดด้วยวาจาท่านละไม่เกิน30นาทีถามได้3ครั้งนะครับครับเชิญนะครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ สุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา เรื่อง ที่ผมถามกระทู้ถามสดนี้ ก็คือยุทธศาสตร์วิจัย พัฒนา และปรับปรุงพันธุ์ข้าวไทยเพื่อเพิ่มผลผลิต และการส่งออกหรือการแข่งขันในตลาดโลกครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ขณะนี้ท่านประธาน และท่านรัฐมนตรี ขออนุญาตเอ่ยนามครับท่านรัฐมนตรีประพัฒน์โพธสุทน ที่ได้กรุณาบรรจุกระทู้ถามสด และท่านรัฐมนตรีมาตอบด้วยตนเองอยู่ในขณะนี้ท่านทราบไหมครับ ท่านกำลังสร้าง คุณประโยชน์ ที่สำคัญอย่างยิ่งให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ถึงจำนวน 4,636,060 ครัวเรือน หรือคิดเป็นประชากรถึง15 ล้านคน ประมาณนะครับ มีพื้นที่ปลูกข้าวรวมทั้งหมด 66,531,200 ไร่ ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจะทำตามคำแนะนำของท่านประธานครับ ผมจะไม่อภิปรายแต่ผมจะอธิบายความเล็กน้อยครับ ท่านประธานครับ ปีนี้ ประเทศไทย ส่งออกข้าวได้เพียง 4,500,000 ตันเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาเราส่งข้าวได้ถึง 7,580,000 ตัน ลดลงเกือบครึ่งครับ เมื่อลดลง ข้าวไปไหนครับข้าวก็คงค้างสต็อกอยู่ในประเทศ ในขณะที่ข้าวค้างสต็อกข้าวใหม่ก็กำลังจะออก กำลังจะเก็บเกี่ยว นี่แหละครับเป็นสาเหตุสำคัญ2ประการครับ ที่กระทบ ต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนา ราคาข้าวขณะนี้ กำลังตกต่ำลงนะครับเพราะเราส่งออกไม่ได้ ในขณะเดียวกันรัฐบาลมีโครงการประกันรายได้ นั่นหมายความว่างบประมาณที่จะไปประกันรายได้ก็ต้องเพิ่มจำนวนมากขึ้นกระทบสองทางครับ กระทบชาวนากระทบงบประมาณสาเหตุก็เพราะว่าข้าวที่เราส่งออกไปเนี่ยราคาแพงกว่าเขาครับ อย่างข้าวแข็งเนี่ยนะครับแพงกว่าเขาถึง100เหรียญต่อตัน ข้าวหอมข้าวนุ่มราคาแพงกว่าเขาถึง200เหรียญ200เหรียญต่อตันก็มี สมาคมผู้ส่งออกเขาส่งสัญญาณมาแล้วครับว่า สาเหตุประการสำคัญก็เพราะว่า เราไม่มีความหลากหลายในพันธุ์ข้าวที่ส่งออก เราดั้งเดิมเรามีข้าวหอมมะลิข้าวหอมปทุมข้าวขาว 5% ข้าวนึ่ง มีอย่างไรก็มีอย่างนั้นไม่สามารถไปเปิดตลาดใหม่ๆไม่สามารถมีพันธุ์ใหม่ๆไป เสนอนำเสนอต่อตลาดเขาได้ ดังนั้น นี่แหละครับเป็นสาเหตุของ การส่งออกที่ลดลง ท่านประธานที่เคารพครับ ผมกำลังอภิปรายอยู่นี้ คณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผิดผลเกษตรกรรมกำลังประชุมอยู่แล้วเขาสนใจติดตามเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับ คำถามแรกครับ คำถามแรกของกระผม ในฐานะที่รัฐมนตรี ได้กำกับดูแลกรมการข้าวอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ได้มียุทธศาสตร์วิจัยพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ข้าวไทยเพื่อเพิ่มผลผลิต การเพิ่มผลผลิตนั้นหมายความว่า เราได้ผลผลิตมากขึ้นราคามันก็ จะ ต้นทุนก็จะลดลง แล้วก็การส่งออกการหาตลาดโลกการแข่งตลาดโลกเนี่ยท่านมียุทธศาสตร์ในการปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้มีความหลากหลายอย่างไรบ้างครับขออนุญาตถามเป็นคำถามแรกครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอเชิญรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทน ที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ต้องขอขอบคุณท่านสสณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ เป็นอย่างยิ่ง ที่นำคำถาม วันนี้มา ถูกประเด็น ทันเวลา ของพี่น้องเกษตรกรคือชาวไร่ชาวนาจริงๆ ที่ท่านอภิปรายมานี้ ผมยอมรับถูกต้องทุกอย่าง สิ่งแรกผมต้องทำความเข้าใจ กับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน และก็พี่น้องชาวนา ที่อยู่ทางบ้านด้วย เราพูดกันมาโดยตลอดว่าประเทศไทยเรานั้นอยู่ด้วยชาวนา ชาวนาเป็นสันหลังของชาติ วันนี้เราไม่มีแล้ว เพราะสันหลังมันหักไปหมดแล้ว ท่านพูดบอกว่า ปีหนึ่ง เกษตรกรคือชาวนาทำนาเนี่ยประมาณ60ล้านไร่เอาตัวเลขกลมๆจริงๆมันอาจจะ66อย่างที่ท่านพูดแต่ขึ้นทะเบียนไว้ประมาณ60ล้านไร่ แบ่งออกเป็นนาข้าวต่างๆชนิดต่างๆที่ชาวนาทำอยู่ในขณะนี้ หนึ่งคือข้าวหอมมะลิ เป็นปลูกมากที่สุดในประเทศไทย จาก60ล้านประมาณ29ล้านไร่ ในภาคอีสานซะ25ล้าน และในภาคต่างๆภาคเหนือซะ3ล้าน ข้าวรองลงมานะครับวันนี้ผมในฐานะกำกับดูแลผมแบ่งข้าวออกเป็น5ประเภท ข้าวหอมไทยคือไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ ปลูกทั่วไป ประมาณ3ล้าน เช่นข้าวหอมปทุมอย่างนี้เป็นต้น ต่อจากนั้นก็มาเป็นข้าวพื้นแข็ง ข้าวพื้นแข็งที่ชาวนาทั่วไปจะปลูกโดยเฉพาะภาคกลางเหมือนกับข้าวนาปัง ข้าวพื้นแข็งนั้น เราจะเห็นได้เลยว่ามันมีหลายพันธุ์ นะครับ ข้าวพื้นแข็งนั้นประกอบด้วย ข้าวกข29กข41กข31กข85และก็ชัยนาท1ที่ชาวไร่ชาวนานิยมปลูก ข้าวพื้นแข็งนี่ก็ประมาณ11ล้านไร่ แต่ที่ท่านพูดอยู่ในขณะนี้คือตลาดต่างประเทศสู้เขาไม่ได้และไม่มีพันธุ์ข้าวสู้กับเขาผมยอมรับครับ นั่นเขาเรียกว่าข้าวพื้นนุ่ม ข้าวพื้นนุ่ม เราก็วิจัยคิดค้นกันมานะครับ มันมีทั้งตลาดภายในประเทศและนอกประเทศที่เอาข้าวแข็งไปรวมกันเช่นข้าวถุงอย่างเงี้ย ใช้ข้าวพื้นนุ่มส่วนหนึ่งส่วนใหญ่จะใช้ข้าวพื้นแข็ง ข้าวพื้นนุ่มจริงๆเนี่ย ขณะนี้เราปลูกกันเพียง300,000 ไร่เอง ที่จะไปแข่งกับต่างประเทศนะไม่มี มีพันธุ์อะไรบ้างที่ข้าวพื้นนุ่มเช่นกข77กข79และกข87นี่เรียกว่าข้าวพื้นนุ่ม ดังนั้นในการจะไปสู้ในตลาดเนี่ย แพ้เลย แพ้ตั้งแต่ต้นเลย ผมเห็นด้วยผมกำกับดูแลมา ปีที่แล้วเราเปลี่ยนกลยุทธ์ เรียกผู้ส่งออกเรียกลงสีเชิญท่านมาประชุมร่วมกับผู้ปลูกข้าวคือชาวไร่ชาวนา ทุกฝ่ายเลยนะประชุมกัน5 หน จนได้ข้าวออกมาด้วยกัน7ประเภท นะครับส่วนใหญ่1ข้าวหอมมะลิ2ข้าวหอม ไทย3ข้าวพื้นแข็ง4ข้าวพื้นนุ่ม5ข้าวเหนียว พื้นนุ่มพื้นแข็งเรารู้แล้ว11ล้านกับ2ล้านข้าวที่มากที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียววันนี้ปลูกกันถึง16ล้านไร่ มากที่สุดภาคอีสาน13ล้านไร่ ราคากำลังตกมากๆทั้งข้าวหอมมะลิและก็ข้าวเหนียว อีก3ล้านไร่คือภาคเหนือ ในพื้นที่ต่างๆที่ผมชี้แจงมาเนี่ย ยังมีข้าวหลากสีอีกนะฮะนั่นประมาณ500,000เรายังไม่ต้องพูดถึง เอาข้าวหลักๆเช่นข้าวหอมมะลิข้าวหอมไทยข้าวพื้นนุ่มข้าวพื้นแข็งเนี่ย ทำอย่างไร ต้องเห็นใจ เห็นใจคือ กรมการข้าวเนี่ยมี2แผนก แผนกหนึ่งแผนกเรียกว่าศูนย์วิจัย ซึ่งมีทั้งหมด28ศูนย์ทั่วประเทศ อีกศูนย์หนึ่งเรียกว่าศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ ที่จะเอาไปให้ชาวนาทำนา28ศูนย์นี่วิจัยข้าวนี่ท่านผมต้องทำความเข้าใจก่อนขั้นตอนมันมากกว่าจะได้ข้าว 1,000 เนี่ยใช้เวลา 7-8 ปี 7-8 ปีนะฮะกว่าจะประกาศรับรองให้ชาวนาทำได้ ข้าวพันธุ์นี้สามารถให้ผลผลิตดีต้านทานโรคอะไรต่างๆเนี่ยใช้เวลา7 ปี ประการสำคัญอีกอันหนึ่งก็คืองบประมาณไม่พอ ฉะนั้นความหลากหลายอย่างที่ท่านพูดว่าจะไปสู้กับเขานั้น สู้ไม่ได้ ปีนี้เราเปลี่ยนใหม่ ผมพูดถึงด้านวิจัย พระท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านเชิญผมไป แล้วพูดในที่ประชุม ขอให้เชิญอว.กระทรวงอว.มหาวิทยาลัยทั้งประเทศ วันนี้เราดำเนินการแล้ว ครับ ว่าจะทำอย่างไร ให้เกิดพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ให้สู้กับต่างประเทศได้นำไปขายได้ในต้นทุนถูก อันนี้เรื่องจริงครับ ประเทศที่ท่านไม่เอ่ยถึงก็ดีแล้วครับประเทศเพื่อนบ้านเรานั้น เขาทุ่มเทในด้านวิจัยมาก ปีหนึ่งหลายร้อยล้าน และเขาก็สู้จริงๆคนของเขาขยันจริงๆต้นทุนเลยจึงถูก การวิจัย คนไทยไม่แพ้ใครครับ เก่ง วันนี้เขาก็วิจัยสำเร็จแล้ว สำเร็จเป็นบางพันนะฮะ วันนี้เรามีข้าวอยู่ทั้งหมด154 พัน ที่รับรองไว้แล้ว แต่เรานำมาใช้ไม่ได้ ต้องให้เป็นไปตามกลไกของตลาด วันนี้ตลาดเขาต้องการข้าวนุ่มเขาเพิ่งพูดปีที่แล้วนะครับเราก็จึงเริ่มผลิต คราวนี้ข้าวนุ่มกับข้าวแข็งเนี่ยมันต่างกันอย่างไร ข้าวแข็งก็หมายถึงว่าข้าวที่มีอิมิรส สูงแข็ง ถ้านุ่มก็ต่ำคราวนี้ข้าวนุ่มกับข้าวแข็งเนี่ย ข้าวพื้นแข็งเขานำไปทำข้าวนึ่งด้วย มันจึงเกิดการสับสนเล็กน้อย ผมขอเรียนว่า เราจึงลดพื้นที่ข้าวแข็งลง มาเพิ่มข้าวนุ่มตามที่ผู้ส่งออกต้องการ แล้ววันนี้เราก็ทดสอบแล้วพันธุ์นี้ใช้ได้ ข้าวพื้นนุ่มเราทดสอบแล้วให้ผลผลิตถึง 1,200 กิโล ต่อไร่ ต้านทานแมลง นะครับ ข้าวพื้นนุ่มที่ผมพูดถึงนี้ก็คือข้าวกข87พันธุ์ใหม่ เริ่มทดลองแล้ว และ จะรับรองพันธุ์โดยถูกต้องตามกฎหมายภายในปีนี้ บางส่วนก็นำไปปลูกกันทดลองแล้ว ดังนั้นผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องแข่งขันและวิจัย วันนี้เราวิจัยได้ข้าวพันธุ์ใหม่ มาอีกหนึ่งตัว อันนี้เป็นเรื่องสำคัญและเป็นที่น่ายินดีขอชมเชยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นเขาได้สามารถ นำข้าวกอขอ ข้าวหอมเนี่ย นะครับ ไปผ่านรังสี เขาเรียกว่ารังสี ไนตรอน ระดับต่ำ สามารถแตกเมล็ดพันธุ์ออกมาใหม่เป็นพันธุ์ใหม่ ซึ่งให้ผลผลิตถึง 1,500 กิโลกรัมขั้นต่ำนะต่อไร่ และ ให้ความหอม มากกว่าเดิม วันนี้ผมก็ให้กองเมล็ดพันธุ์ ไปประสานงาน และนำความรู้ มาทดลอง ตอนนี้เขากำลังจดทะเบียนลิขสิทธิ์เรียบร้อยและก็จะให้พันธุ์เรามาทดลอง20 กิโล มันดีตรงไหนรู้ไหมครับ คือ ปลูกได้ทั้งปี และได้ผลผลิตมาก เขาเอาข้าวหอมมะลิเนี่ยมาผ่านแสง แล้วก็ได้เกิดข้าวพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับ อันเนี้ยเป็นไปความต้องการของประเทศด้วยแล้วก็ของชาวนาด้วยแล้วก็การตลาดด้วย ยุทธศาสตร์ตรงนี้ ในขณะนี้ รัฐบาล ให้ประสานกับทุกมหาวิทยาลัย พ่อค้าเอกชนวันนี้เราประกาศไปแล้ว เราประกวดแข่งขันไปหนึ่งรอบแล้วเราได้ข้าวพันธุ์ดีๆมาไม่น้อยกว่า10 ชนิด ที่หลายคนเก็บเอาไว้ที่บ้านเก็บไว้อยู่ในคลังข้าว ตอนนี้เราทำเกือบทุกเดือนในการ เชิญเข้ามาร่วมวิจัยเพื่อให้ได้ข้าวพันธุ์ใหม่ เราจะไม่ให้แพ้ประเทศเพื่อนบ้าน เราประกาศไปแล้วว่าถ้ามีการประกวดข้าวครั้งใหม่ เราต้องเอาให้ชนะให้ได้ อันนี้เป็นความหวัง ส่วนที่ท่านพูดถึง ยุทธศาสตร์ จะทำยังไงให้ชาวนา ลืมตาอ้าปากได้ ทำนาวันนี้ขาดทุนตั้งแต่เริ่มแล้ว เพราะต้นทุนการผลิต ของเรามันสูง สูงมาก โดยเฉลี่ยไร่หนึ่งตก 5,500 บาท เริ่มต้นก็แพ้แล้ว เราจึงนำ การทำนาแบบอัจฉริยะ เวลานี้เราคิด ทุกหน่วยงานมาช่วยกัน การทำนาข้าวอัจฉริยะทำอย่างไร สิ่งแรกเราได้คิดค้นพบปัญหาการทำนา คือหนึ่ง พื้นที่ทำนา ไม่ราบไม่เรียบ สิ่งนี้สำคัญที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอีสาน ที่ราบสูง ที่ราบ ฉะนั้นต้นทุน และการใช้น้ำจึงมาก สิ่งวันนี้รัฐบาล ได้จัดสรรงบประมาณให้กับนาแปลงใหญ่ ศูนย์ข้าวชุมชน กลุ่มละ3 ล้าน และก็2 ล้าน เพื่อให้นำไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ ในการที่จะปรับปรุงพื้นที่ และก็ใช้การปลูกให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด ข้อที่2เมื่อปรับพื้นที่ได้ระดับแล้วเนี่ยการใช้น้ำก็จะน้อยลง มากกว่าครึ่งหนึ่ง ปกติ เราใช้น้ำอยู่ 1,200 คิวต่อไร่ต่อปี เมื่อปรับพื้นที่แล้วมีเซ็นเซอร์วันนี้เราใช้เซ็นเซอร์ เราทำนาทดลองกันอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี จะใช้น้ำประมาณนะครับ400 คิวต่อไร่ต่อปี หายไปกว่า 60% และยิ่งไปกว่านั้น เราสอนให้ชาวนาต้องกลับมา หวงแหนน้ำ เราใช้ทำนาโดยระบบท่อ วางสาย ใช้น้ำหยด ท่านเชื่อไหมครับว่าได้ผลผลิตมาก และดี ใช้น้ำไม่เกิน300 คิวต่อ ฤดู อันนี้นะครับเป็นยุทธศาสตร์ที่ ตั้งใจ จะทำให้กับพี่น้องชาวนา นะครับ ต้องไปดูวิธีการ วันนี้เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยทั้งสิ้น นะครับ ประการสำคัญ วันนี้มีนวัตกรรม ซึ่งทางรัฐบาลให้โอกาสผู้คิดค้นนวัตกรรม จดทะเบียนแล้ว ให้ชาวนาซื้อเช่นปุ๋ย เวลานี้ปุ๋ยนวัตกรรมเขาประกันเลย ถ้าใส่ปุ๋ยชนิดนี้ประหยัดแล้วต้องได้ผลผลิตมากกว่าเดิม 25% ไม่ต่ำกว่า 25% นี่คือยุทธศาสตร์ที่กรมการข้าวดำเนินการอยู่ และทำแปลงสาธิต ให้ดู กำลังทำให้ทั่วประเทศครับ ท่านนายกท่านได้สั่งว่าอย่าทำที่เดียว ให้ทำทุกจังหวัดที่ทำนา ให้พี่น้องมีทางเลือกให้พี่น้องชาวนาได้เห็น แล้วได้นำไปปฏิบัติต้นทุนก็จะลดไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง อย่างที่เราทำอยู่ 5,500 ตอนนี้เหลือประมาณ 3,000 บาท ตามขั้นตอนลดไปหมด เราใช้เทคโนโลยีมีเซ็นเซอร์ครับ มีระบบดาวเทียมเข้ามานะครับแม้แต่โดรนเราก็ใช้ เพราะวันนี้ชาวไร่ชาวนาแรงงานไม่มี ผมก็คิดว่าในเดือนหน้าเราจะเก็บเกี่ยวประมาณวันที่15 ธันวา แปลงสาธิตนี้เราจะเห็นหมดเลยว่า ดีอย่างไรไม่ดีอย่างไรจะปรับปรุงอย่างไร นี่ขอกราบเรียนท่านเพื่อนสมาชิกทาง ท่านณัฐวุฒิที่ได้สอบถามมาว่ามีกลยุทธ์อะไรพัฒนาอย่างไรวันนี้เราดำเนินการไปแล้วครับ ขอขอบพระคุณครับ
ครับ ไม่อยาก ให้ท่านรัฐมนตรีเสียสมาธินะครับแต่ว่าท่านตอบเวลาคำถามแรกก็เหลือ28 วินาทีเท่านั้นครับ ท่านณัฐวุฒิยังมีอะไรติดใจไหมครับของท่านณัฐวุฒิยังมีเวลาอยู่ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมต้องขอขอบพระคุณ ท่านรัฐมนตรีประภัตร โพธสุธนผ่านท่านประธานครับ ท่านทำงานอย่างหนักท่านไปแก้ปัญหาน้ำท่วม ท่านไปประชุมครม.สัญจรวันนี้ยังมาตอบกระทู้ถามสดแล้วกระทู้สิ่งที่ท่านตอบเนี่ยนะครับเป็นคำถามต่อไปของผมในข้อที่3ข้อที่2และข้อที่3ด้วยนะครับ ที่ผมจะถามท่านก็คือว่า กรมการข้าวมีนโยบายที่จะ ในเมื่อเราทำวิจัยเนี่ยนะครับงบประมาณเราน้อยลงทุกปี แล้วกระบวนการทำการวิจัยพันธุ์ข้าวปรับปรุงพันธุ์ข้าวเนี่ยนักวิจัยนักปรับปรุงพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวก็มีน้อยงบประมาณก็น้อยระยะเวลาในการปรับปรุงพันธุ์ข้าวแต่ละครั้งเนี่ยตั้งแต่พันธุ์คัด มาสู่ปรับปรุงพันธุ์มาสู่พันธุ์ขยายมาสู่พันธุ์จำหน่ายเนี่ยใช้เวลานานเหลือเกินนะท่านก็ไปแสวงหาสถาบันการศึกษาเข้ามา ร่วมโครงการกับกรมการข้าวด้วยในขณะนี้ทราบว่าดังที่ท่านกรุณาตอบไปแล้วเนี่ยนะครับว่า สถาบันวิทยาศาสตร์และวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขามีนวัตกรรมใหม่ นะครับใช้รังสีไอออนเข้ามาช่วยในการที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับข้าวได้ ผมจะเรียนถามท่านนิดเดียวครับอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า กรมการข้าวเนี่ยนะครับ ได้ร่วม วิจัยพันธุ์ข้าว กับสถาบันการศึกษาต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยทราบว่าท่านได้ดำเนินการอะไรไปแล้วในเรื่องของการทำ MOU กับสถาบันการศึกษาต่างๆนี้หรือไม่อย่างไรเพื่อเพิ่มผลผลิตข้าวและลดระยะเวลาการทำวิจัยจาก 7-8 ปีให้เหลือน้อยลงเพราะว่าขณะนี้ CPTPP เนี่ยนะครับมีผลสำคัญกับเรา ถ้าเราลงนามกับเขาไปการทำ breeding การปรับปรุงพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อการวิจัยพันธุ์ข้าวของเราในอนาคตด้วยก็อยากจะเรียนถามว่าท่านได้ทำ MOU กับสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานวิจัยใดเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับเป็นคำถามสุดท้ายครับ
ขอเชิญท่านรัฐมนตรีนะครับอาจจะเวลาท่านอาจจะ หมดแล้วแต่ว่าขอใช้เวลาของท่านณัฐวุฒินะครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณนะท่านประธานที่เคารพครับ เป็นคำถามตรงประเด็นเลย เวลานี้ เขาเรียกว่าสถาบัน นะฮะ ผมให้กองผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปประสานงาน กับ สถาบัน วิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้ว ขอถอนคำพูดผมพูดผิดไป แสงไอออนครับไม่ใช่แสงไนตรอนแสงไอออนแสงไอออนนี้จะสามารถทำให้การวิจัย เมล็ดพันธุ์ซึ่งที่ผมกล่าวไปแล้ว 7-8 ปีจะเหลือ 3 ปี และสามารถรับรองเลยว่าดี และการ ผ่านแสงไอออนเนี่ยทำให้อายุการปลูกสั้นลง ต้นเตี้ยกลิ่นหอมและได้ผลผลิตถึง 1,500 ถึง 2,000 กิโล อันนี้ผมไปสาแล้วครับแต่เขาก็ยัง ไม่ให้ MOU เขาบอกเขาขอทดลองอีกครั้งหนึ่งแต่เขาให้เมล็ดพันธุ์เรามา 20 กิโลก่อน อันนี้ขอกราบเรียนท่านณัฐวุฒินะครับว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจมหาวิทยาลัยไหนดีเราก็เชิญตอนนี้เราก็เชิญทุกมหาวิทยาลัย ที่เขามีพันธุ์ข้าว ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ภายในเดือนนี้นะครับรอท่านอธิบดีคนใหม่ มาก็จะเริ่มงานได้ทันทีเลยครับ
ขอบคุณ คุณณัฐวุฒิแล้วก็ท่านรัฐมนตรีนะครับก็ขออนุญาตไป กระทู้ถามสดด้วยวาจากระทู้ที่2นะครับ